สวัสดีครับเอ่อผมจะถามเรื่องกรรมสุขทุกข์ไม่มีคนบันดาลนะครับเนี่ยอยากให้อาจารย์อธิบายครับ
คำว่ากรรมหรือสุขทุกข์ ไม่มีใครบันดาลใช่ไหมเราเข้าใจเรื่องนี้ว่ายังไง
ก็ เราจะสุขหรือทุกข์เนี่ยเราต้องสร้างเหตุปัจจัยอะไรประมาณนี้ครับ
เออก็ถูกต้องแล้วก็แสดงว่าไม่มีใครบันดาลถูกต้องไหม คำถามคือถ้ามีใครบันดาลอะไรได้ เราลองไปนั่งอ้อนวอนร้องขอสักปีหนึ่ง ไม่ให้เราแก่เลยในปีนั้นเราคิดว่าสำเร็จไหม
ไม่ครับ
ไม่มีทางถูกต้องไหม เราลองขอตลอดร้อยปีก็ได้ให้ตัวเองไม่ตายสำเร็จไหม
ไม่ครับ
ให้ตัวเองไม่เจ็บป่วยได้ไข้สำเร็จไหม
ไม่ครับ
ไม่สำเร็จแสดงว่าการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลไม่มีจริงในโลกนี้ สี่อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติหนึ่งกรรมหรือสุขทุกข์ไม่มีคนบันดาล สองกรรมหรือสุขทุกข์ตัวเราเองก็บันดาลไม่ได้ด้วย สามกรรมหรือสุขทุกข์ทั้งตนเองทั้งผู้อื่นช่วยกันดลบันดาลก็ไม่ได้สี่กรรมหรือสุขทุกข์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย เพราะฉะนั้นใครบอกว่าเทวดาบันดาลได้เทพเทวาบันดาลได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลได้ตัดเลยความผิดนั้นเป็นความเห็นผิดไม่ใช่ตามหลักสัจจะความจริงเพราะการบันดาลไม่มีถ้าการบันดาลมีจริงใครในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ เราจะไม่เดินสู่ความเสื่อมเลยเพราะอะไรเวลาเรากำลังเกิดความทุกข์ปุ๊บไปอ้อนวอนขอร้องเราต้องประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นเราก็รอดพ้นจากวิบากกรรมนั้นทุกที เรากำลังจะไม่มีเงินก็ไปอ้อนวอนขอร้องให้มีเงินเราก็จะต้องมีเงินเราก็จะรอดพ้นจากวิบากกรรมนั้นทันทีสุดท้ายในโลกนี้จะมีใครเสื่อมได้ไหมย่อมเสื่อมไม่ได้ถ้าการดลบันดาลมีจริงเพราะเขาจะต้องดลบันดาลให้เรารอดจากภัยเวรทุกๆครั้งแต่พระพุทธเจ้ากลับบอกว่าแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีแสดงว่าไม่มีอะไรแรงไปกว่ากรรมแล้วกรรมคืออะไรการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเราเองไม่มีอะไรแรงกว่านี้แล้วชีวิตเราขึ้นอยู่กับอะไรกายวาจาและใจกรรมคืออะไรกายวาจาและใจเราต้องรับผลจากอะไรกายวาจาและใจมันหนีจากสามอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้มันจึงไม่มีอะไรดลบันดาลจากเหตุปัจจัยเกินกว่าเหตุปัจจัยเหล่านี้ได้เลยพระพุทธเจ้าบอกว่าเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ ผัสสะคือตาไปกระทบรูปหูไปได้ยินเสียงจมูกไปได้กลิ่นลิ้นเข้าไปลบรสรับรสกายเข้าไปสัมผัสใจเข้าไปรู้สึกเนี่ยเรียกว่าสัมผัส หรือผัสสะ ผัสสะกระทบในสิ่งใดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเกินเลยจากผัสสะได้เลยเมื่อกระทำผัสสะหรือสัมผัสสิ่งใดต้องรับผลในสิ่งนั้นไหมต้องรับผลอาจารย์ถามว่าถ้าการดลบันดาลมีจริง สมมุติน้ำขวดนี้เป็นน้ำร้อน เราเอามือจับน้ำร้อนขวดนี้ผลที่ได้ต้องได้รับผลอะไร ร้อนถูกต้องป่ะถ้าจับไปเรื่อยๆมือพองไหม มือพองแน่นอนเราลองใช้ทุกวิธีการในการดลบันดาลอ้อนวอนร้องขอรอผลพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้ตัวเองไม่ต้องรับทุกขเวทนาจากการสัมผัสนี้คิดว่าจะหายร้อนไหม ไม่กูรับรองรถพยาบาลรออยู่ด้านหน้าแน่นอนไม่มีทางรอดจากผลของการกระทำนี่เรียกว่าผลของการกระทำไม่มีใครหนีผลจากการกระทำของตัวเองพ้นไม่ว่าจะพยายามอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลแค่ไหนก็ตามจะไม่มีทางหนีพ้นจากวิบากหรือผลของการกระทำของตัวเองได้อย่างแน่นอนไม่มีทาง เห็นไหมเข้าใจหรือยังว่าไม่มีอะไรดลบันดาลได้ทำอะไรต้องได้รับผลแบบนั้น แค่นั้นเลยง่ายๆมันจึงไม่มีใครเข้าไปดลบันดาลในสิ่งใดได้